ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนแถลงเองพบผู้ป่วยโควิด 2 คนหลังจากไม่พบมา 49 วันตั้งแต่ 19 พฤษภาคมเป็นต้นมาคนแรกเดินทางโดยรถทัวร์จากกทม.มาลงเชียงใหม่แล้วต่อรถตู้อีกคนเป็นนักศึกษามากับเพื่อนยังมีชาวแม่ฮ่องสอนติดเชื้อที่กทม.ขอกลับมารักษาอีก 6 คนวอนอย่าเผยแพร่ข่าวเท็จที่ทำให้ประชาชนตระหนกตกใจวันที่ 8 กรกฎาคมนายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนในฐานะประธานคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดเผยถึงสถานการณ์โรคติดเชื้อโควิด -19 ว่าหลังจากที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่นับตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคม 64 เป็นต้นมาเป็นระยะเวลา 49 วันปรากฏเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 64 เจ้าหน้าที่ตรวจพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น 2 รายซึ่งทั้ง 2 รายเป็นผู้เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดรายแรกเป็นหญิงอายุ 30 ปีมีที่อยู่ตามภูมิลำเนาอำเภอปายเดินทางมาจากกรุงเทพโดยรถบัสโดยสารของบริษัทนครชัยแอร์เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 64 และนั่งรถตู้เปรมประชาขนส่งจากจังหวัดเชียงใหม่มายังอำเภอปายถูกด่านแม่ปิงก่อนเข้าตัวเมืองปายทำการคัดกรองพบว่ามีไข้สูงมีอาการไอและเจ็บคอจึงถูกแยกตัวนำส่งโรงพยาบาลปายและตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด -19 ส่วนรายที่ 2 เป็นเพศหญิงอายุ 18 ปีเป็นนักศึกษาเดินทางจากจังหวัดปทุมธานีเข้ากรุงเทพและต่อรถบัสโดยสารบริษัทสมบัติทัวร์เข้ามายังอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมเพื่อนอีก 3 คนจากนั้นได้เข้ามายังโรงพยาบาลแม่ลาน้อยเพื่อเก็บตัวอย่างส่งตรวจก่อนเข้าหมู่บ้านผลตรวจพบติดเชื้อโควิด -19 จำนวน 1 รายถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลศรีสังวาลแม่ฮ่องสอนส่วนเพื่อนอีก 3 คนยังไม่พบเชื้อให้แยกสังเกตอาการที่บ้านอย่างเข้มงวดนอกจากนี้ยังมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งเป็นชาวแม่ฮ่องสอนกลับจากกรุงเทพมหานครมาทำการรักษาที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนอีก 6 รายรวมเป็นยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 สะสม 57 รายสามารถรักษาหายแล้ว 49 รายปัจจุบันเหลือรับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลศรีสังวาลแม่ฮ่องสอน 6 รายและโรงพยาบาลแม่เสรียง 2 รายผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนกล่าวด้วยว่าขณะนี้ปรากฏข่าวสารในโลกออนไลน์ว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เดินทางเข้ามายังพื้นที่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนในหลากหลายช่องทางอย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนมั่นใจในมาตรการและมาตรฐานด้านสาธารณสุขจังหวัดเนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีการเผยแพร่ข่าวสารอันเป็นเท็จเพื่อสร้างความสับสนให้เกิดขึ้นในสังคมบนโลกออนไลน์เกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนจากการตรวจสอบพบว่ามีข้อมูลที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงทำให้ประชาชนเกิดความตื่นตระหนกและเข้าใจผิดเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นจึงขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนและทุกภาคส่วนในการตรวจสอบข่าวสารข้อเท็จจริงก่อนที่จะนำไปเผยแพร่ให้กับประชาชนเพราะข่าวสารที่ไม่เป็นความจริงนั้นจะสร้างความแตกตื่นและหวาดกลัวให้กับประชาชนในพื้นที่โดยประชาชนสามารถรับข้อมูลข่าวสารข้อเท็จจริงได้จากการแถลงข่าวของศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัดแม่ฮ่องสอน สปกจมส.
ทุกวันเวลา 11 นาฬิกาหากพบกรณีจงใจสร้างความสับสนให้กับประชาชน จำเป็นต้องดำเนินการเอาผิดตามกฎหมาย ทั้งนี้ขอให้ตรวจสอบความถูกต้องก่อนส่งต่อหรือแชร์ข้อมูล เพื่อช่วยลดปัญหาความขัดแย้งต่อประชาชนในสังคม โดยให้คำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จหรือไม่ครบถ้วนด้วย